ขออนุญาตที่จะรายงานเกี่ยวกับเรื่องของงบนะคะเทิดทูน 2567 พบว่ามีรายจ่ายเพื่อพิทักษ์รักษาเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ของทุกเหล่าทัพ เพิ่มจากปีที่แล้วนะคะ มหาศาลเลยหรือเปล่าต้องมาดูกันจ้า เดี๋ยวนะ เป็นคลิปนี้สิ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางสื่อประชาไทยนะคะ มีการรายงานเช่นเคยค่ะ เขาบอกว่า งบในปี 67 นะคะ ก็สูงมากขึ้น เรามาดูกันค่ะ เขาบอกว่าเพิ่มขึ้นทุกเหล่าทัพเลย จากปีพ.ศ. 2566 นอกจากนี้เนี่ย ทัพเรือนะคะ ยังมีการวางวงเงินนอกงบ 660.2 ล้านบาท ในปีนี้ เพื่อวางโครงสร้างพื้นฐานระบบนะคะโลจิสติก แล้วก็บริการของท่าอากาศยานอู่ตะเภา แล้วก็ท่าเรือพาณิชย์สัตหีบ ระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 มกราคม สภาผู้แทนราษฎรก็จะประชุม เพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 67 ในวาระที่ 1 โดยประเด็นที่น่าสนใจตามเอกสารงบประมาณที่เว็บไซต์สำนักงานงบประมาณเผยแพร่ในวันที่ 26 ธันวาคมนั้นก็คือเอกสารงบประมาณฉบับที่ 3 เล่มที่ 1 งบประมาณรายจ่าย งบประมาณประจำปีนี้ ปีใหม่นี้ปี 67 หน่วยงานที่น่าสนใจนั้นก็คือกระทรวงกลาโหม ซึ่งมีเป้าหมาย นะคะเป้าหมายของการให้บริการหน่วยงาน งบประมาณแล้วก็ประมาณการรายจ่ายล่วงหน้า ระยะปานกลางจำแนกตามแหล่งเงิน ผ่านงบประมาณแล้วก็การประมาณค่าใช้จ่าย เป็นรายจ่ายล่วงหน้า โดยเฉพาะภารกิจที่มีการวางเป้าหมาย ไว้ที่อะไรรู้ไหมคะ การพิทักษ์ปกป้อง เทิดทูน เฉลิมพระเกียรติ สถาบันพระมหากษัตริย์ ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงก็คือสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ แล้วก็กองบัญชาการกองทัพไทย ซึ่งพบว่ามียอดเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วทุกหน่วยงานเลยจ้า โดยเขาบอกว่า ถ้าเกิด รวมแล้วทั้งหมด นะคะ ตั้งแต่ 67 68 69 70 รวมแล้วกว่า 8,800 ล้านบาท โดยมีรายละเอียดคร่าวๆนะดังต่อไปนี้ ซึ่งเราอาจจะ ไม่ได้สามารถที่จะ รายงานครบทุกอย่างเพราะว่าตัวเลขเยอะมากนะแล้วก็ทางสื่อประชาไทเนี่ยก็แยกยิบย่อยตามที่ทุกคนได้เห็นในตารางเลยนะคะซึ่ง โอ้โหอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่านกันไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียว นะคะเดี๋ยวมี่จะลองยกตัวอย่างที่ สื่อประชาไทเนี่ยเขา แจกแจงออกมานะคะสักครู่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่น ของทางกลาโหมนะคะในปี66เนี่ยก็เท่าไหร่เอ่ยโอ้โหนี่มันเป็นตัวเลขอะไรเนี่ย อันนี้เนี่ยคือทางสื่อประชาไทเนี่ยเขาทำเป็น ตารางนะคะแล้วก็มีแยกตั้งแต่66 67 68 69 70รวมแล้ว5ปีนะคะก็แล้วแต่เลยว่าอย่างเช่นกระทรวงกลาโหมนะในปี66เนี่ยก็คือ 1,033.22 ส่วนปี67เนี่ย ก็เป็น 1,033.19 ส่วนใหญ่นะเฉลี่ยกันทุกๆปีเนี่ยของกลาโหมเนี่ย แทบจะเท่ากันหมดเลยก็คือถ้ารวมแล้ว5ปีเนี่ยมันก็ประมาณ 5,165.98 ล้านบาทเนาะน่าจะประมาณนี้ ส่วนทางกองทัพบกนะคะก็รวมแล้ว5ปีก็อยู่ประมาณ 1,446.51 ล้านบาท ส่วนกองทัพเรือนะคะก็ประมาณ 1,606 ขออภัยนะ 1,627.69 ล้านบาท ส่วนกองทัพอากาศนะคะก็ประมาณ 297.53 ล้านบาท ส่วน กองทัพไทย 285.40 ถ้ารวมแล้วทั้งหมดนะคะก็คือประมาณนะคะ 8,823.11 ล้านบาท โอ้แล้วก็มีแยกย่อยเลยนะว่า สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเนี่ย มีทำอะไรบ้าง อย่างเช่นนะคะอันนี้เรายกตัวอย่างคร่าวๆนะ 1 เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการภาครัฐ มี 2 นะคะภัยคุกคามที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ ในรูปแบบต่างๆรวมทั้งปัญหาวิกฤตทางด้านความมั่นคง ทั้งภายในและภายนอกประเทศ 3 สถาบันพระมหากษัตริย์ต้องมีความปลอดภัยสูงสุด และได้รับการเทิดทูนอย่างสมพระเกียรติ 4. มีความสัมพันธ์อันดีและได้รับความร่วมมือทางด้านความมั่นคงจากทางทหาร ต่างประเทศแล้วก็องค์การระหว่างประเทศด้วย นะคะอันนี้ก็ยกตัวอย่างนะคะว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรบ้าง กองทัพบกนะคะมีเป้าหมายอะไรบ้างเนี่ย 1. เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ภาครัฐ 2. สถาบันพระมหากษัตริย์ต้องมีความปลอดภัยสูงสุดอันนี้ลักษณะเดียวกันค่ะก็คือ น่าจะเหมือนกันนะทุกหน่วยงาน โอเครับทราบโดยทั่วกันนะทุกหน่วยงานเหมือนกันหมดเลยค่ะก็คือตั้งงบไว้หลักๆก็คือประมาณนี้แหละ ประมาณเดียวกันเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูอันนี้นิดนึง เขาบอกว่านอกจากนั้นนะคะอันนี้ของกองทัพเรือจะมีต่างกันนิดนึง เขาบอกว่าสำหรับกองทัพเรือเนี่ยมีการวางวงเงินนอกงบ 660.2 ล้าน ในปี 67 เนี่ยโดยระบุว่าแหล่งที่มาของเงินกู้ต่างประเทศ อีกทั้งเมื่อพิจารณาดูถึงแผนค่าใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณในปี 68 มีการระบุเอาไว้ด้วยว่าจะมีเงินกู้ต่างประเทศถึง 4,890 ล้านบาท ส่วนปี 69 จะเพิ่มขึ้นถึง 4,967.6 ล้านบาท ส่วนปี 70 น่าจะอยู่ที่ 3,260.5 ล้านบาท เมื่อได้ดูรายละเอียดจะพบว่าเป็นรายจ่ายเพื่อโครงสร้างพื้นฐานระบบโลจิสติกส์แล้วก็บริการของท่าอากาศยานอู่ตะเภา แล้วก็ท่าเรือพาณิชย์สัตหีบให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล แล้วก็ รองรับส่งเสริมการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก และเมื่อดูแผน 10 ปีนะคะตั้งแต่ 61 ถึง 70 มีการวางเงินไว้ทั้งหมด โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย 20,662 ล้านบาท 523,700 บาท แบ่งเป็นเงินงบประมาณ 6,884 ล้าน 13,700 บาท และเงินนอกงบประมาณ 13,778 ล้าน 510,000 บาท นะคะก็ อันนี้คือตัวเลขนะคะที่ทาง สื่อประชาไทยนะคะได้นำงานการศึกษา การรายงานนะคะทั้งหมดตัวเลขเกี่ยวกับงบประมาณคร่าวๆนะคะมาให้ทุกคนได้ดูว่าแต่ละครั้งแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีการพูดเรื่องนี้ตลอดนะคะว่า ไอ้งบสถาบันเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่จะตอบสนองถึง พระเกียรติยศแล้วก็ความมั่นคงที่เขามองว่าแต่ละฝ่ายที่อาจจะมีการโจมตีอาจจะมีการล้มล้างอาจจะมีการบั่นทอนอาจจะมีการทำลายความมั่นคงของสถาบัน แล้วก็จากรูปจะเห็นนะคะว่าก็จะมีทางกองทัพบกเนี่ย เขาก็มีการจัดงานเขาเรียกว่า brief ไหมหรือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะประชุม หรืออะไรสักอย่างแล้วก็มีการฉายสารคดีนเรศวรมหาราชปฐมวัยของจุดเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่เป็นตำนานเพื่อที่ให้ กองทัพบกหรือว่าพวกทหารอะไรต่างๆเนี่ยที่เข้ารับฟังการสัมมนาหรือว่าการล้างสมอง ให้มีความแบบเขาเรียกว่าอะไรรักชาติหรือว่าฮึกเหิมตามที่ทุกคนได้ทราบเนาะว่ามันเป็นการปลุกระดมให้มีความรักชาติอะไรประมาณนี้ก็นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะว่า ในเมื่องบประมาณเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพื่อ เราจะใช้คำว่าอะไรดีมันเหมือนกับว่าเป็นการเรียกขวัญและก็กำลังใจ ยิ่ง ประชาชนเสื่อมศรัทธาหรือว่าหมดศรัทธา ความรัก ต่อสถาบันมากเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะยิ่งเพิ่มงบประมาณในส่วนนี้ให้มันขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อไปกำจัดหรือว่าเพื่อไป ริดรอนในส่วนตรงเนี้ยที่ประชาชนตาสว่างหรืออะไรขึ้นมาเพราะคุณเห็นไหมคะว่าปัจจุบันเนี้ยประชาชนมีการพูดว่าทำไมเราจะต้องสูญเสียงบประมาณ เกี่ยวกับ รายได้เงินรายปีใช่ไหมคะที่ สนับสนุนไปทางราชวงศ์อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะพูดกันว่าภาษีกูภาษีแผ่นดินมันควรที่จะเป็นเงินที่เข้ามาสนับสนุนความเป็นอยู่ของประชาชนหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ยิ่งพอมีประชาชนตาสว่างหรือว่าถามไอ้ตรงนี้มากขึ้นเขาก็จะยิ่งเพิ่มงบประมาณให้กับกองทัพเข้ามาจัดการกับประชาชนได้มากที่สุดเพื่ออะไรเพื่อปิดปากประชาชนเพื่อ ไม่ให้สายน้ำหรือว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันกระพือได้เร็วขึ้นถูกไหมคะต้องการลบล้างหรือว่าต้องการทำทุกอย่างเนี่ยให้ความศรัทธาเนี่ยมันกลับคืนมาให้ได้มากที่สุดโดยการระดมไอ้พวกนี้แหละไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ ทำด้วยใจ หรือว่าไปรับเสด็จ ไปรับด้วยใจเรามากันเองไม่ต้องมีการเกณฑ์มาแต่ว่าเมื่อวันก่อนมี่เพิ่งจะรายงานไปใช่ไหมคะว่ามันก็มีคลิปภาพ รวมทั้งเราเคยรายงานมาเสนอเลยว่ามันจะมีหนังสือเวียนของข้าราชการของหน่วยงานราชการเพื่อขอความร่วมมือให้หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้สังกัดนั้นสังกัดนี้ให้จัดมารับเสด็จมาต้อนรับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณณวรีหรือว่าองค์ทีปังกรหรือว่าแม้กระทั่งทูลกระหม่อมก็ตาม ก็ยังมีหน่วยงานไป รับเสด็จตลอดเวลาเลยคือจัดมานะอย่าบอกนะว่าราษฎรมากันเองไม่ใช่ แม้กระทั่งมีคน หรือว่าทหารหรือว่าหน่วย ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมาเป็น conductor ด้วยซ้ำคอยทำมือทำไม้ว่าให้ตะโกนสุดเสียงทรงพระเจริญทรงพระเจริญดังขึ้นอีกดังขึ้นอีกโหมขึ้นอีกโหมขึ้นอีกเราก็เลยว่า สรุปแล้วเนี่ยจริงๆเหรอคะที่บอกว่าไปด้วยใจอะไรอย่างเงี้ย มันจริงหรือเปล่า มันแต่สิ่งที่ประชาชนเขาได้รับทราบมันไม่ใช่ไง มันล้วนแล้วแต่มันเป็นการจัดตั้งขึ้นมาจากหน่วยงานแม้กระทั่งอย่างที่มี่เพิ่งจะรายงานไปเนี่ยว่าไอ้งบ ของกองทัพ ทหารทั้งหลายแหล่เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะ เสริม หรือว่าทำทุกอย่างเพื่อที่จะรักษาพระเกียรติเอาไว้ไม่ให้มันเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าในสิ่งที่เรานำมาเสนอเนี่ย ประชาชนหรือว่าทุกคนเนี่ยคิดเห็นอย่างไรนะคะเราก็ถือว่านำความคืบหน้านี้มา ให้ทุกคนได้รับทราบก็ต้องขอบคุณทางสื่อประชาไทยด้วยนะคะที่ได้รายงานตรงส่วนนี้เข้ามา